Birthday to you
โอ้
เอาบิ๊กกี้มาถ่ายแม่เอ้ย Happy birthday to ลูกบอลเอ้ย
อยู่
สวยไหม
เออ
สวยจัง
ถ่าย
ไม่
เลย
สิถ่ายถ่ายแม่กับพี่บอล
ใหญ่เลย เออ
อ่ะ บิ๊กร้องเพลง
ดีแล้ว
Happy Birthday ได้ไหมนี่
ไม่ร้องไม่เป็น
โอ้ยอะไรเลยอ่ะ
<laughs>
Happy birthday
เรียก Birthday
To you.
to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday,
Happy birthday. Happy birthday.
to my
ฮะ
Happy birthday to บอล
son to บอล
Big boy นะ
Hooray! Hooray!
ต่อหน่อยมาจะเกิดที่มาเกิ
โอ้ ว้า
เออ
ด
วอันไหนของแม่ เรามีห้าคน
Man, big one.
หนึ่งสองสามสี่อีกอันหนึ่ง เออโอ้ยช้อนอันนี้ไม่ดีเดี๋ยวจะทิ้งละ วันนั้นเอามาให้ลูกค้าตัดก็เป็นอย่างนี้แหละ ว่าเป็นยังลูกเอาเงินเอาว่าต้องเอาเบิร์ดก็ได้เดี๋ยวมัน
Oh my goodness.
โอ้ยถ้าปีนอีกหน่อยโควิดหมดแล้วหนูไปเยี่ยม
Oh. Oh.
ตาที่บ้านไหนตาจำเธอไม่ได้เลย วันหลังให้แม่แบบอยู่ในกระเป๋า
Oh.
ใช่ถ้าถ่ายมาจากป้าตองมันจะสวยเพราะว่า
จะถ่ายให้อยู่สามคน
ไม่ย้อนแสง
ถ่ายให้อยู่สามคน
นี่ไง Happy Birthday นะลูกนะ
หนูนั่งเข้าไปหาแม่หน่อย
บิ๊กขยับว่ากินอย่างเดียว Happy Birthday นะลูกนะ
Yeah, look at camera.
โตเป็นหนุ่มแล้ว
วิดีโอเหรออ้าวตาย
จ้ามันจะได้อัดเสียงด้วยไง เออนี่ Happy Birthday ได้ภาพกันแค่นี้ล่ะค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าน้องบิ๊กก็ห่วงกินเค้กไม่ยอมถ่ายรูปให้พี่ <laughs> ก็เลยได้รูปมาแค่นิดหน่อยค่ะ เพราะว่าหลังจากนี้เราก็ต้องรีบกิน เดี๋ยวพอมืดออเดอร์ก็จะเข้ามาเรื่อยๆ เราก็จะไม่ว่างสังสรรค์แล้วค่ะเพื่อนๆ ก็จะยุ่งหัวฟูอีลุงตุงนางกันอยู่ในครัว <laughs> ตอนนี้มีเวลาต้องรีบๆกิน รีบๆคุยค่ะ ดูน้องบิ๊กไม่สนใครเลย <laughs> รู้สึกว่าคลิปจะสั้นไปหน่อยค่ะเพื่อนๆ ป้าหมวกแดงก็เลยหารูปเก่าๆของน้องบอล อันนี้เป็นวันเกิดเมื่อหลายปีก่อนนะคะ ตอนนั้นน้องบอลเขายังเป็นหนุ่มน้อยอยู่ค่ะ ป้าหมวกแดงก็ถ่ายรูปเก็บไว้ คนเป็นแม่ก็อย่างนี้ล่ะค่ะเพื่อนๆ มีรูปลูกมีอะไรก็อยากจะโชว์อยากจะอวด โดยเฉพาะรูปลูกตอนที่เขายังเป็นเด็ก ที่เขายังไม่โตเป็นหนุ่มมาก เขาจะสนิทสนมกับป้าหมวกแดงมาก จะเล่นกันเหมือนเพื่อนทุกวันเลยค่ะ ตอนนี้น้องบอลโตเป็นหนุ่มเต็มตัวแล้ว เขาก็จะห่างจากแม่ออกไปบ้าง มีความคิดความฝันตามวัยของเขา แต่คนเป็นแม่อย่างเรา ไม่ว่าลูกจะโตแค่ไหน เราก็ยังเห็นลูกเป็นเด็กน้อยของเราอยู่ดี จริงไหมคะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ